สวัสดีครับมาพบกับพวกเรานะครับ เช่นเคยครับ ช่องพลายแบงค์ วันนี้เราก็อยู่กับพลายบัวเงินนะครับ วันนี้จะมา ล้างแผลครับ ในอาการเหยียบ ป้ายสังกะสีครับ เป๋ลงกูเก่าแล้วบัดนี้ ในนี้เราก็อยู่กับควานอ้วนนะครับ หน้าตาน่ารักครับ อากาศยามเย็นนะครับ ควานอ้วนเราก็ทำความสะอาดครับ โอ้ครับ ไม่รู้เขาจะดันไปไหนนะครับ ตอนนี้เราก็เตรียมจะล้างแผลนะครับ ใส่ยาอย่างนี้
นั่นนี่
ยาอย่างตัวนี้
ยานั่นไว้จุลสี
ยาจุลสีมันคือว่าบ่ขึ้นสี
พูนมันอยู่พูน
ดูครับอาการเขาครับ ดูนะครับดูอาการเขาครับดูจะทำยังไง ดู
ใส่ยาแล้วนะครับ
นี่เป็นยาจุลสีนะครับแก้เท้าเปื่อย ยาเราก็มีเพียบพร้อมนะครับเนี่ยจะเตรียมมาโอ้ อันนี้ยังก็ยาไบโอดินดิ ยาไบโอดินมีครีม โอ้ยหวนใครบอกไปเหยียบสังกะสีล่ะ ตอนนี้ก็เอามือคนนะครับ
ปิดน้ำในโม่ง
นี่
ส่วนยางไม่ต้องใช้ยากเลย
หน่อยมาเร็วๆมาแซ่ขาก่อนดู ขากับเป็ดน้องเหรออักเสบอะไรนี่
เสียบนี่
อักเสบตรงขีด ฮะ เป็นน้องแล้วนี่ตรงน้อง จุลสีตัวนี้มันใส่บดีมันต้องใส่ด่างทับทิมไหมเห็นไหมสีด่างทับทิมมา ต้องขอหมอด่างทับทิมด่างทับทิมมันก็จะคือยาตัวนี้เลย เป็นยากดล้างแผลเลย
โอ้ยูด่างทับทิมนั่น
อันนี้มันจุลสีนี่
เจ้าก็ใส่ตัวนี้ตลอดจุลสีนี่
ใส่ราคาดีไปเลย
ใส่อีกว่าใส่ได้น้อย
พอแล้ว มันยังไม่ทันอีกอันนั้นแตกเลยมันละลายเลย ทางไงกับบ่มีเขาเอาไปหมด โอ้ยจะเมียนมันจะถูกยากได้เยอะ
คนถูก เกิดมาเป็นคน
แล้วเขาเอาไปหยังเขาว่าเขาเอาไปหยัง
เหตุงาน
ของเขา กระบ้าปูนนะกระบ้าปูนนะมันแซ่ในสองขางเลย มันไง จับมาจับมา <coughs> จะให้จับอีกบ่ล่ะอีพอ น้อยน้อย โอ้ยจะแม่นเขาสิรักษาให้ก็แต่แม่นญาตินี่ญาติแล้วโอ้ย โอ้ย อุ้ยอุ้ย
ไปจับหรอก ไม่ได้คิดหรอก
ไปหยัง
ให้จับแล้ว เอา
โอ้ยบ่ให้จับผีก็ลุกขึ้นบาเดียวตัวนั้นเห็นบ่
ไป
เอามองไหนมองนี่บ่
นั่นแหละว่าเสมอนั่น
มานะมานะมามามา มา
ไป
มามานี่มา ยกขาเร็วยก
ยกขายก
ยก
ยก ยกขายก
เอ
ยก
อ
ยกเออเอา
เอา
เอา
มาลงมา
เรียบ
ตามลง ตามลงนะตามลงเออนั่นเหยียบลงเออนั่น
เออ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  เออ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 เอาเอาเออ เอาละเอา
นี่คือการล้างแผลนะครับ
เออ
โอ้ยกระมังกูบิดเบิด <laughs> บิดเบิด
ตกหลุม
ลุกขึ้นเฮ้ยเอา
เอา
เอาเอาเอาเดี๋ยวนะ เอ้ย จะตีออกได้อยู่วะตีได้อยู่วะยกขาไหม
ลุง มันยากหรอกกระมังตัวนั้นมัน
กระมังบุก
รับได้
เอามามามา มันบริยบ
เอา
เอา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  เดี๋ยวปล่อยมันปล่อยมัน
ขาลงขาลง
เอ็ดมัน
เอาเอาเอาเออเอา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  เอาเอาเอาเออเอาเออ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 
พอมึงได้นี่พอมึงได้นี่
เออเออเอา มันเล่น
เอาเอา
เอา
ยาเลยพ่อเราเลยอู้ มันจะได้เป็นสัตว์ น้ำเฮียมัดที่ว่าสิ
กดเอาลางไว้หนึ่ง
เท่งไปไหมด้วยมันต้องเก็บไปเอา
เจ้าชายเอ้ยเจ้าชาย
เอา ไป โอ้ย มันเป็นอย่างนี้นี่เขาติดลากแผลไงมันเศร้า มันอยากหายติ อยากเป๋
มันดีเศร้าเป๋นี่วะ นับยางตานี่เนาะ
อยู่นั่นแหละอยู่นั่นแหละเอา
เอา ยกขา
เดี๋ยวนะเดี๋ยวมัน
เอา เอาเอาเอา นี่ก็ยากแต่ได้ยากแห้งมึงนี่แต่เกิดมา ยากแต่มึงเกิดจากวันนี้มันต้องเศร้ายากจ้ะมึงนี่ เป็นอีหยังแล้ว
เจ็บ
หืม
เจ็บแห้ง
เอา เอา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  เอา
มือกล่องห้าย่างเหยียบขาดเลย
กระมังมันถาม ฮะ
มือกล่องย่างเหยียบ
เอา ขี่ใส่กระมังกันนะเยอะ เล่นนะ
มันแตกมึงนี่ตัวนี้หูนี่
เอา
มันอยู่หมอง
เต็มผาตีนเลยเขาจกเบื้องแล้วของเศร้าน่ะ
มันเลิกกว่าใด
เลิกกอดเล็บผุนแล้ว เลิกกอดเล็บผุนแล้ว
หมอนี่มันต้องไปแซ่เฮ็ดปูนแซ่เลย แซ่สิไว้เรามันย่านมันโบ้งไปหมดเลย มันต้องไปหาถังมาไหม
มาทางหยัง
ถังสี
มีแล้ว
เปิดน้ำมาไหมเบิ้งน่ะ
เอา
เปิดน้ำไหม
รักษาอะไรแต่ทางนอกมันจกไว้แต่เลิกกว่านี้มันกะมันเห็นทางนอกมันเข้าไว้สิ ปากแผลมันเข้าก่อนเลยปิด
<coughs> นี่ไม่ต้องเอาพื้นเรียบๆทางฟังพี่จังสิได้
บิดไปเหยียบเอา เหยียบเอา เอา อยู่ซื้อในสายท้ายากให้จะรักษามันเศร้า มันอยากไปพูดด้วยพี่นะเขาติอยู่เลี้ยว มันก็ว่าเป๋อย่างท่านมักแห้ง
มุดไปมุดมา พอ
เอา เอา
ไปนายก ยก เอาลงเอา ตามลง เอา เบิ่งมันเห็ด ตามลงมาตามลง เย้ หาวิธีจะหาวิธีแซ่ เอา เอา
มึงมันเฮ็ดแล้วก็ขามึงแล้วก็ตีมึง มาญาติเขาตี ยกขาเออหลากปากไปก่อนนะพอมั้ง
ต้นหนึ่ง
เอา
นะ
เอา เอา เอาเออเอา ยกสูง เอา
แวะมึงนี่แล้วคุณ เอา
เอา
แวะ
เอา
แต่บันไดก็ต้องหาวิธีใหม่
เอาแต่แพ้ก่อนท่ายาก่อนมันนี่จะทำแพ้ก่อน แพ้อะไรนะ
ต้องไปหาทางมอไซค์ด้วย
ได้ว่าพาเต็มเจ้าอยู่ใส่
เต้นอยู่เพื่อนใส่พาเต้นเนาะ
พุดลุ่ม
ไหน
ตัวยักษ์อาชีพอะไรมาน่ะมันก็มันเขาเจ้าหูไปแข่งแล้วฟ้ามัน
มองมันบ่ได้
ทำไมมันก็มันค้านี่ถือเหยียบตะปูขาหลัง
เอาละ
ยกขา
มอง
เอา ยกสูง
เอา ยกมามันสิหายบ่มันนี่มึงนี่ มันได้ใจมันเลยมันหยามมัน
ใจเรื่องเรียกไฟมาซอยน้ำบ่ได้เนาะ ตาปีตาเกิดไปติตามภาษา อ้าว ดูซื้อนะเอากระไรนี่เต็มโตอยู่ โอ้ย เอานิ่ง เฮ้ย
เอา ยกมา ยกมาเฮา ยก ยกมา เป็นเสือกูมาละ ยก
ความสามารถมันหลายเนาะ
มันก็คีบอีก
เหลือทาครีมนะครับ
เอาละเอา เอง มันจะเป็นจะได้แค่ขาใหญ่มือซื้อ
เราไม่ได้เจตนาจะทำร้ายเขานะครับ เราแค่จะรักษาเฉยๆนะครับ
ถอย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  ง่ายง่ายไม่ได้จากหลายถอย ถอยดูถอย
คีบนี่มันจะยิงเขาได้บ่ล่ะสู
เอามือไว้จกป่าเลย
ลองยิงเบิ่งได้บ่มันออกบ่
ยิงมาได้ยิงมาได้
บ่ได้ติ อย่าได้ติดอูรูโล
นี่ก็ภาพมันดิ้นนั่นแหละ
นี่เนาะมึงเด้อ ลุกมา
เราอยากให้เขาหายนะครับ
กินน้ำแล้ววัน
ลองมากินน้ำก่อน
เสร็จแล้วนะครับ กับการล้างแผลวันนี้นะครับ
ตักแล้ว
นี่ก็โอเคนะครับผม อย่าลืมติดต่อชมคลิปหน้านะครับ เราก็จะมาล้างอย่างนี้ทุกวันทุกวันนะครับกว่าแผลเขาจะหายนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย